สุดยอดกับการเก็บเห็ดเราเห็ดพอดอกหนึ่งอยู่ในหน้านะคะ
เห็นบ่
มาเห็นเป็นรอยค่ะ
กินลั่น
นี่ค่ะ
ยังว่านั่น
เพราะว่าเห็นเราลูกเขาเดียวแม่แม่เห็นท้องดอกเพราะว่ามันเห็นท้องฝ่าย
ผู้บองอัน ผู้บองอันทางบ้านของป้าอยู่นี่ออกไปให้ลงนะเลี้ยงของที่
ย่างย่างค่ะ
ที่ความคนไว้
ย่างย่างย่าง
ที่ที่เข้าไปทาย
โอ้ยยากคักเนาะ
ไว้ ลึกลึกลึก
นี่เก็บเห็ดเก็บเห็ดนี่คือออกไว้
อันนี้มันเป็นเทปมันเสื้อใส่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติออกหลายรุ่น
มีของฝากก็เป็นใจ
เก็บเห็ดค่ะ
ไม่แย่ดอก
เก็บเห็ดโรงเรียนโอ้ยหมักม่วงหมักม่วงไงเก็บกดถ้ายูนบ่แดด
แม่ไม่อยู่ก็แดด
เห็นบ่แดด
ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
เสือวิ่ง
มาถึงแล้วค่อยสิเห็นน้ำเพลินบ่นี่ ขนาดนั้นเชียว ค่อยจะเห็นกับเขาไหมเนี่ย ค่อยหาไม่เป็น สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าออกนอกพื้นที่เน็ตไม่มีสัญเน็ตไม่แรงนะคะ ไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่
เหยียบเห็ดเล็กคนนะเห็ดเห็ดเปิดไปทางไหนก็มีแต่เห็ด โอ้โหพุทูพุทูแบบนี้นะคะ
ไหนแม่ดา
FC มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่นี่มันเยอะมากเลยนี่นี่ป้าดไข่อะไรนี่ โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้เสือเสือ
สวยจังโอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
เสือ นี่ นี่
โอ้
ว้า
ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
เก็บได้ไหมนี่เก็บได้ไหม
บาส ได้เก็บได้แล้วเขาบอกเก็บได้แล้ว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย มาดา อาป้ามาป้า ไอ้
เนี่ยยายเท่ายาย
บาสดู
ตะกร้าเท่าไหร่คิดเอานะ จ้า
ไป
สวยมากเลยอ่ะ
ค่อยเก็บบ่เป็นค่อยถือกระตาให้ดอก
อ้าว
ค่อยคือสิบ่เห็น
ตุ๊กตาบอกโอเคมาเขาจะเก็บไปตัวเขาดิ
ค่อยคือสิบ่เห็นเฮ็ดดอก
มาเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์
เจ้าละเก็บ
นี่ไง
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราเก็บไม่เป็น
ไงนั่นล่ะ
ไปเลาะหา
เดี๋ยวหาก่อนเออได้ได้เก็บเลยใหญ่แล้วนั่นน่ะ
ค่อยคือสิได้เหยียบค่อยคือสิบ่เป็น
โอ้นี่ไง เราเขียนตรงนี้
อันนี้เพิ่นก็คืออะไร
ใช่
ไปแยกย้ายกันหา
มากองเฮากองเฮา เจอ
นี่แหละ
เฮฮาปาร์ตี้
หรือยัง
เดี๋ยวเราก็แบ่งกันคนละ
เจอแล
เจออีก
ครึ่งนะ
้ว
ยังโอ้ยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง
เออ
นี่ทุกคนอุ้ย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
มันหลายอีหลีนี่มาแต่เราไม่ได้เขี่ยหมดนะทุกคน เราเขี่ยแค่นี้
FC อย่าเวียนหัวเด้อสามกล้องผู้ใดสี่กล้องผู้ใดนี่
สี่กล้องหากล้องคนเด้อวัด
มันต้องเป็นหมู่หมู่เด้
เขาต้องเขาต้องเอาแต่ดอกที่มันโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
พี่มีด
อืม
แต่เราขอแบบกลมๆก่อน
อยู่กับหนูนี่ถ้าพี่จะหา
ฮะ
มีดอยู่ในตะกร้านี่
พี่หาไม่เป็น
อ่า
หนูก็หาไม่เป็นเหมือน
ฮะ
ก็
กัน
แล้ว
อาศัยแบกแบกเอานี่แหละ
ที่มาหาเห็ดนี่คือหาไม่เป็นบ่
ไม่
ใช่มาไม่เป็น
มาสร้างว่าแท้ คือเราเห็นใบมันตุมๆนี่ไง
ไปไปเป็นคล้องเลยจะไปทั่วที่ไปเป็นคล้อง
ใช่แน่นอน นี่ โอ
หืม้วูสวยจัง
นี่ไง
โอ
นี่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 
้ยนี่สีกำลังสวยเลย
โอ้ เจอไอ้ปูไปเกี่ยไอ้ปูไปกี่กล้อง
จัก
โอ้โห เดี๋ยวตัดเอาก่อน
อย่าเฝ้าเวียนหัวเด้อ FC
นี่สีเหลืองทุกคน
เออขยับกล้องเร็ว FC ก็เวียนหัวนะ ต้องขยับช้า
ต้องขยับช้าๆเดี๋ยวเราจะหาเห็ดไปฝากย่าพา
คุณยายนะ
ปู่พองได้กินแกงเห็ดแน่นอนวันเนี้ย
ๆอืม
ลูกสะใภ้มาหาเห็ดให้ค่ะ ไปพระท่านข้าเจ้าระบาดนี่
เรียกอีกแล้วทางนู้นอ่ะ เรียกอีกแล้ว
เรียกอีกแล้ว
ใจเป็นคล้องเด้อ ไปเป็นข้องไปเป็นข้อง
ไปเป็นข้องเด้อไปเป็นข้องพันวาน่ะ
คือว่าเขาหาข้องนี่แล้วข้องอื่น
เสือฝากสิ่งนี้ให้ป้าด้วย
เออหาเป็นคลองคลอง
เสือฝากนี้ให้ป้าด้วย
หาเป็นร่องร่องเป็นช่องช่อง
คนละสามกล้อง
ป้าจะไปเรื่อยๆวันนั้นนะไม่ต้องหรอกไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวป้าไปตัดเอา
คนละสาม ไป เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
พระเจ้าคือบึบบับบึบบาดแท้ฮะพระเจ้าคือเห็นเห็นเห็นเห็ดแท้บ้าน
อย่าเพิ่งไปเร็ว อย่าเพิ่งไปเร็ว
อย่าไปเร็ว
เราก็จะส่องหาไปเรื่อยๆนะคะ
ไป
เออจะรีบไป
ไม่เต็มกระต้านี่คนจะไม่ได้กลับใช่ไหม
ฮะมันพระเจ้าคือเห็นขนาดขนาดอยู่อย่างนี้เขายังหาไม่เจอเลยจะได้เต็มกระตาวะเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้าเราเขียนเท่าไหร่ก็ไม่เห็นทุกคน
อ่าแลนอ่าอ่าล้ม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 
พี่แอนวิ่งระวังนะไปเหยียบเดี๋ยววิ่งเหยียบ
ว่าจะล้มทับมีดผู้เจ้าหันแล้วเออนี่นี่นี่ผู้ใดเหยียบ
เหยียบแล้วมีคนเหยียบแล้ว
โอ้โห
อ๋อเออ
เดี๋ยวมาก่อนเร็วเอากล้องไปเอา
เออเออเออ ไอ้ปุ๊ดูสิ
งานของแท้แล้วมันมาเก็บเห็ดละโงก
มันเป็น
เพิ่นมาส้มสวนเห็ดละโงก
มันเพิ่งปริออก
สุดยอด
นี่นี่นี่มาสิเหยียบ
มา
นี่ค่อยสิเหยียบ
มันเพิ่งปริออกมา
ยอดอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
แล้วมากรีดยางมันสิบ่ได้อุ้ยสนใจจ้าย่อยอง
โอ้ยเขาเก็บยังไงเขาเก็บนี่เขาเก็บขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย
ดึงขึ้นมาแล้วตัดดาก
ไปจ้า
แม่นบอกหายองไปบอก
ไหมลูก
ยองไปเอา แม่
ฮะ
ยอง
อืม
ฮะ เดี๋ยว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 
ป้า ที่นาเราก็ปลูกได้
ค่อยปลูกแล้ว
เออซื้อต้นยางนามาปลูก
ต้นหนึ่ง
โอ้สวยจัง
ค่อยปลูกต้นหนึ่งเอาได้เพิดไว้บ่ค่ะนี่
ค่ะ
ปาดอันนี้เก็บได้เนาะ
อ่าต้องขาปุ๊นะนั่นไง
ก็นั่นไงหนูนั่งทับกวบไว้แล้ว
อ๋อ
เขาเก็บแบบนี้ป่ะนี่
อุ้ยบ่อันข่อยบ่อยากเอาดินแม่ข่อย
บอสปุ๊
หึ
อยากเอาดินมันไว้
แล้วไปยาวๆเลยเดี๋ยวเขาไปตัดเอาทีหลังคลิปอะ
เอามีดข่อยหายแล้วบัด
เออ คือกันนะบ่บ่บ่มีบ่ได้มีอันนี้
เราไปยาวๆเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดหรอก
อยากให้ดินมันแน่น
แล้วก็ปล่อยยาวเป็น
นี่เป็นครั้งแรกทุกคนที่แบบว่า
เป็นซีรีส์
เป็นไลฟ์สดไปเลย
คือเรามาเรามาตรงละแวกเนี้ยตั้งแต่จำปาดงมานะ มันเป็นอะไรที่เป็นมีแต่แบบ
เชื่อเห็น ทิ้ง
วัฒนธรรมมีแต่อะไรที่มันแปลกใหม่มามาก ๆ เลยแล้วเราก็แบบตื่นเต้นทุกคนนี่ครั้งแรกเลยที่มาเก็บแล้วมันเยอะขนาดนี้ ปีหกแปดเป็นปีที่ดีนะคะ ทุกคนเป็นปีที่เราได้เก็บเห็ดระโงกเป็นปีแรกเลย
โอ้ใหญ่มาก
เป็นครั้งแรกที่แบบว่า
โอ้สามก้อนก็แกงอิ่มแล้วเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
คอยเอาโลนึงไปฝาก
คุณพูดระวังเหยียบตรงนั้นน่ะ
ไปฝากผัวกับพ่อ
ป้าแตนมาจาก
เอาไหมเอาไหม
ฝากหัวกับพ่อกับสันว่าคุณทุกคน
เอา
มาเก็บเห็ดจ้ะ
เอาไหม
แล้วที่เอามาแม่
อันนี้อันนี้ดอกนี้ก็เอา
คอยทิมแล้วมีดคอยนะ
ฮะ ใต้หาดยางให้กัน
เดี๋ยวจะบาดเลย
คอยตื่นเต้นแล้วคอยทิมมีดคอยแล้ว
เออเฮ็ด
อ้าว
ฮะ
จังไดบาดนี่
พระเจ้าทีมมีดให้ยังมัน
จ้า
ดีใจแฮง
ดีใจแห้ง
หามันเสียดาย
เดี๋ยวกลับไปเอา
ไปปั๊บแล้วก่อน
กลับไปเอามีดก่อน
เจ้าจะเป็นคนนั่นน่ะ
โอ้ยดาดาดีใจตื่นเต้นลืมมีด
ดีใจตื่นเต้นจนทิมมีด
ไปเป็นคลองเด้อ
ทีมฮอตมีด
ไปเป็นข้องไปเป็นข้องไม่หนอพี่หนอง
เอาไปยังไก่แต่ทุ่มนั่น กลับหนีไหม
ไปเป็นข้องไปเป็นข้อง
นี่ตรงนี้ด้วย
บอกไปเป็นคลองก็บ่ไป
เฮ้อเขาจะหลงป่าเห็นเบิ่งเหรอ
วันนี้นะคะ
ค่อยๆไปทุกคนเพราะว่า
คนกรีดยางนะนี่แบนแต๊ะแต่เลยนี่ แต่มันก็เป็น
อันยางไงแล้วอ่อนยางไงแล้วแต่มันยางมา
ยุงก็บินว่อนรอบตัวเรา
ตรงนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ป่ายางนะทุกคน เป็นป่ายาง ป่าย่างก็เป็นป่ายางค่อยๆเดินเคลียร์หาเห็ดที่คือนะคะกับว่าเคลียร์หาเห็ดป๊าอยากได้เหยียบเห็ด
ยางนา
อืมเดินก็ต้องระวังเหยียบเห็ดนะ
นี่เลยค่ะ
เนี่ยอันนี้สีเหลืองเนี่ย
แม่นบอก
ไหนอ่ะโอ้จริง
นี่ไง
ๆ ด้วย
เปิดหาเปิดหา
โอ
สีเห้ลือง สีเหลืองมันจะดอกเล็กกว่าสีขาวเนาะ
จ้ะ
มันจะแบบว่า
อืม
แต่มันจะก็คือถ้าตามตลาดเขาจะปลอดภัยเพราะว่ามันสีเหลืองไง มันดูง่ายไม่มีไม่มีปลอม
อืม
เขาถึงบอกอะ
โอ้ยสู้หน้าทำไมทั่วที่เขาไปเป็นคลอง
น้อยๆก็เอาบ่นี่
จ้าเอาเลยมันกระบานแล้ว
มันบานแล้วเนาะมันออกดอกมันโผล่แล้วไข่มันแตกแล้ว
อืม
ไข่มันแตกแล้วเสือตะกร้าอย่างนี้จะเต็มหรือเปล่า เราต้องฟังสังเกตว่าใบไม้มันพองๆไงเราเขี่ยดูทุกคน แต่ว่าเราเขี่ยแล้วมันไม่เจอทำไมคนอื่นเขาเขี่ยแล้วเจอ
ใช่ มัน โอ้ นี่ไงป้าเจอแล้ว
ฮะ เสือไม่บอกหาไม่เป็นไงไม่บอกหาไม่เป็น
โอ้ไม่เห็นบ่
ว้าทุกคน แต่เรายังไม่เห็นเป็นหมู่
อันเนี้ยไข่มันโผล่แล้วเนาะ
มันโผล่แล้วมันมันเป็นดอกที่แบบว่า
ก็ไปตาม
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกว่า ถ้าเรามาสายแล้วมันจะบานไง
อืม
เพื่อนเพิ่นฝ้าวเก็บแต่อันนั้นเด้องามๆไปเด้อซุ่มเพิ่นฝ้าวอันเด้อ
ตายดิฉันว่าเก็บ
อ่าเพิ่นเก็บแต่ดอกงามเด้อเพิ่นจะสุเห็นดอกบ่อันนั้นน่ะ
เนี่ยฟังนี่ก็ฟัง
เขี่ยทุกคนเขี่ย กลัวเหยียบมากเลยเสือกลัวมันเพราะว่าอยู่แล้วเราเหยียบมันน่ะเขี่ย
อันนี้ก็แม่หรอบอกพ่อว่า
ค่ะแม่นะค่ะแม่นะ
แม่นของแท้ก็เนี่ย
โอ
พอว่าแล้ว
้ของแท้ ของแท
ของ
้
ของแท้ของแท้ของ
แท้ผู้ผู้อยู่เนี่ย
โอ้ใหญ่ด้วยหนู
แท้
ใหญ่ด้วย
อืมทำไมเราเขี่ยมันไม่เห็นนะเสือ
อืม
ใบตองมันก็พองๆขึ้นอยู่นะ แต่ทำไมเราไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยไปนี่กับท้องนั่นด้วยของ
ยุงก็
นี่กับท้องนี่นี่ท้องนั่นนี่นั่นก็ก็คือ
โอ้นี่นี่เครียดมากเลย
เออ นี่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 อยู่ติดติดกันใกล้กันเลยบ่อนี้ใหญ่มากเลยขาจั่ว
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ไข่เห็ดเลยนี่มันไข่จริงนะเนี่ย
เอา
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจากไหนเนี่ย
ไก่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 พวกนี้มันเสีย
สงสัยไก่ปลาแม่
อันนี้มันมันไม่ใช่ไข่เห็ดนะอันนี้มันไข่ไข่จริงนะเนี่ยเนี่ย
สงสัยไก่ปลา
ไข่ไก่จริง
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไก่มาเชียร์ว่าสันต้นแตน
ไข่ไก่จริง
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ย
คะ
มันอยู่ในป่าเห็ดนะ
แม่นี่คุณละหน้าห้องนั่นน่ะ
ไก่มาเชียร์ว่าสันต้น
โอ้ยอีแม่อีแม่เจ้า
เมื่อไหร่เราจะได้เต็มตะกร้า
ติดเชื้อมันออกก่อน
นั่นนั่นไปคว้างนั่นเด้อพวกนั้น
ไปคลองนั่นคลองที่เขายังไม่ไป เราต้องไปคลองที่เขายังไม่ไปวันนี้คุณยายพาเก็บทุกวัน
อันนี้จ้ะป้าป้าป้าคอยเห็นแล้วพุ่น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 
ฮะ เฮ้ยใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ย ว่าเป็นเขาเปิดแล้วบ่น่ะ
บอบอบอ
เก็บแล้ว
เขาเก็บแล้วเขาไปแล้วเขาไม่ปิดไว้
อ๋อ แต่เขาบ่เอาบ่ตุ่มตุ่มๆนี่
เอา
เขาบ่เอาบ่ตุ่มตุ่มๆนี่
ทำไมไม่เอาล่ะตุ่มน้อยๆนี่นะ
ก็แซ่บคือกัน
ต้องปิดไว้นะเนี่ยปิดไว้ให้เพื่อนมันไป
อืม
ลายที่เขาไม่ไปพี่แอนเขาไปทั่วเลยนะ
เออ เพิ่นบอกว่าไปทุทีบอยู่
เก็บกลับไปพุ่นเด้อสุดปลายงานพุ่นน่ะก็ไปไปเก็บ
เขาไปแถวไหนดีเราอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็เขาก็เก็บแล้วนี่บอกตรงนี้เนี่ยมันตุ่มๆนี่
เขามาที่หลังเขาจะเป็นยังสี่ล่ะ
นี่เราเดินตามหลังเขา
มาเนี่ย เราตามหลังเขาเนี่ยเขาไป
แล้วเราจะได้ไหมเนี่ย
เขาไปดักข้างหน้าเราหมดแล้วนะ
เราโดนดักแล้วตอนนี้คุณผู้ชม
เป็นจังสี่จะหาเรื่องกันดีกว่ามั้งอีเฮา
ให้รักย่างเมื่อเลย
มันต้องไปโซนนั้นละคน
นี่ป้าเจ้าเหยียบแล้วนี่
ฮะ
อ้าว อย่างงามเลย
ป้าเป็นคนหาอะไรกินไม่ค่อยได้ มันตำตาอยู่ก็ยังมองไม่เห็น มันจะชกเบ้าตาอยู่แล้ว
มันบอกว่าเห็นคอยบอเห็นคอยบอ
มันจะชกเบ้าตาเราอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเราก็ปาดเชื้อมันทิ้งไว้
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะงอกต่อ
อืมอันนี้ก็หลายอยู่แม่ซ้ำนี่นะหาเฮ็ด
เก็บเห็ดนี่น่าจะหลายซีซั่นอยู่นะ
หลายซีซั่นอยู่เสียไปทุกคน พี่แอนไม่หาเป็นแถวมาดักหน้านี่ก็โดนนี่ ดัก
เรา
มาก่อนเราไปก่อนเลย
เราเดินตามเราเราเราเดินตามรอยเท้าแอนตอนนี้
มีไข่มันตรงนี้ เดินตามหลังพี่แอนเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยที่โกงแล้วเนี่ยแบบเนี้ยไม่ได้
เราจะได้ไหมเนี่ย
ต้องเลาะไปเป็นแถวไป
ค่อยๆหาเราเขาเรียกหาเห็ดธรรมชาติอย่างนี้ต้องค่อยๆหา
ใช่มันจะได้ไม่เหยียบนะ
ใช่เรามีไม้เขี่ยเลยนะทุกคนเราไม่ได้ใช้มีด
นี่อยู่ที่ปั๊บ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 
ฮะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเก็บพี่แอนนะใช่ไหม
ยังยังไม่เก็บ
ต้องถาม
น่าจะมีคนวิ่งเหยียบ
โอ้โหนี่
อืม นั่นไงมันก็เลยกระจุยกระจาย
นี่ไงมันเคลียร์ออกแล้วเนี่ย ไข่น้อยๆมากเราก็ต้องเก็บไว้นะ ให้มันบาน ให้มันขึ้นใหม่ ค่อยเก็บ ค่อยเก็บฮะโอ้ผู้ชายโลกผู้ชายมาแสดงว่ามันเห็นหลาย
ฮะ
เห็นกันแล้ว
รอ
มันเราไปทำหุ่นเราอยากไปตามหลังพี่แอนเพราะพี่แอนไปเอาหมดแล้ว
อยากเห็นเหลืองๆนะ
อยากเห็นแบบเหลืองเหลืองกองกองเนาะ
อืม
มันต้องมีแหละ แต่เราหาไม่เจอไง
เราต้องมาทางนี้นะเดี๋ยวเพราะว่าทางนี้เขาจะไม่ค่อยมา ไม่ใช่หรอกที่ย่องๆคือเรากลัวแบบเหยียบมันไง
ใช่ เราต้องเดินช้าๆย่องๆไม่งั้นมันจะเหยียบ
มันย่องก็เหยียบมันเพราะมันขึ้นตลอดมันขึ้นแบบเป็นแนวไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ใช่หมดจริงๆเรามองตอนแรกนึกว่าป่ายางไม่ใช่นะ
นั่น
อ๋อ
เมื่อวานเจอแต่แบบโคกๆเขาบอกได้สี่สิบกว่าโลนี่
แล้วมันก็เอาอยู่ได้ค่ะมันเนี่ย มันอายป่ะสงสัยมันจะอายก่อนมากป๊อดเสือแต่ว่าดอกมันยังเล็กอยู่เสือ
มือนี่มือนี่มันบ่ออกมือนี่มันน้อยอยู่มืออื่นมันสิใหญ่
นี่ป้า
ป๊อดยิงเข้าไปเฮ้ยแต่บางเหยียบด้วยนี่
โอ้
ป๊อด
นี่ลามมาถึงนี่เลยนี่
เออ
อันนี้นี่คือ
ยิ่งกว่าเห็ดเผาะ
เอออ๋อ
ยิ่งกว่าเห็ดเผาะแล้วน่ะมันขึ้น
แล้ววันนี้เราเก็บได้หรือยัง
อืม
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เย็นนี้อะตรงนั้นน่ะไม่พรุ่งนี้ก็เย็นนี้
ต้องรอพรุ่งนี้ก่อน อืม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันจะใหญ่
นี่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 
ฮะ
ได้
มันใหญ่พอหรือเปล่า
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ได้แล้วได้แล้ว
ไหน
นี่
ไหน
นี่
อ๋อ มันเตะตาป้าแล้วว่างานนี้เฮ้ยสองคนยังมองไม่เห็นอีกเนาะ นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
นี่ไข่ทุกคน แกจะเก็บโซนนี้แล้วแบ่งเป็นโซนนั้นไว้ให้เราแต่เรามาเก็บโซนนี้ นี่ก็เป็นเชื้อเห็ดนะที่เราปัดปัด
อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
ฮะ
ต้นยางกับต้นยางนา
ต้นยางนาไง ต้นยางกับต้นยางนาเพิ่งปลูก
อะไรคือต้นยางนาไหน
เออเขาปลูกสลับกันอยู่ในสวนยางได้ทั้งขายกรีดยางได้
ผสมกัน
นี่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 
ทั้ง
อ๋อ นี่คือยางนา
ป้าป้าป้า
เฮ้ยมันเขาเหยียบเลยอ้ามันเขาเหยียบแล้วแบบ ใครเหยียบเนี่ย ป้าหรือเปล่าวะ ป้าหรือเปล่าวะเหยียบเนี่ย
นี่ไงมันยังเล็กอยู่นะคะ
มันเย็นเล็กอยู่เรายังไม่เก็บนะ เราไม่วิ่งนะ เพราะว่าเรามันจะมันจะเหยียบอันที่เหลือ
มีทั้งยางนาแล้วก็ยางพารา
แต่ธรรมดา เนี่ยมันกำลังไข่ แต่ว่าเห็นแล้วงอกเหลืองเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะเกิดเป็นหมูใหญ่ๆเลยนะอ่าเห็ดนี่เออตัวนี้อยากจะเก็บแล้วเลย
นี่เด้เฮ็ดอันนี้เฮาบ่เอาบ่
ไม่ใช่คะ
บอ
เฮ็ดอันนั้นเฮาบ่เอาบ่
เขาไม่ได้กิน
นี่คนนี้นะคนนี้ไปเก็บแล้วคนนั้นที่ยังไม่เก็บคนนี้เข้าไปนั่นน่ะเพราะเราไม่เห็นรอยป่ารอยป่าแล้ว
อันนี้เห็ดอะไร เห็ดอีหยังซะแดงๆ
ก็เฮ็ดนะคะ
นี่เด้เขากองไว้นี่เฮ็ดพะเลยนี่
ที่กินบ่ได้
ไปกองเชียร์ไว้
บ่
นี่เพียงเท่านี้กินแล้ว.